สมภารวัดป่ามะม่วงพูดกับพระเถระเจ้าผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นกษัตริย์นักกรบด้วยวาจาที่แสดงถึงความชื่นชมว่ากล้าวกระผมรู้สึกยินดีเป็นที่สุดที่ได้มีโอกาสมาพบกับบุคคลผู้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดของชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมกล้าวกระผมอยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ซึ่งคงจะไม่เหมือนกับ ที่ประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้การที่กล้าวกระผมได้พบกับพระองค์ณที่นี้ย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์อันดีว่าสิ่งที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ไม่ถูกต้องกล้าวกระผมพูดเช่นนี้ไม่ทราบว่าถูกหรือผิดประการใดพระเจ้าค่ะประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องหนึ่งความจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่มีประวัติศาสตร์ชาติไหนที่จะถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกอย่าง ประวัติศาสตร์กรุงทนบุรีผิดเพี้ยนไปจากความจริงมากไม่มีผู้ใดรู้เรื่องนี้นอกจากเรากับสหายร่วมสาบานตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงกังวานน่าฟังพระสหายร่วมสาบานภิกษุวห้าสิบพึพมพำเบาๆท่านกำลังจะกราบทูลถามว่าคือผู้ใดพระราชาผู้ทรงละความหลงในสงสารได้แล้ว ก็ตรัสขึ้นว่าท่านคงอยากรู้ละสิวนะว่าสหายร่วมสาบานของเราคือใครข้าพระองค์อยากทราบพระเจ้าค่ะอยากทราบว่าจะเป็นบุคคลเดียวกับที่ข้าพระองค์เคยคิดไว้หรือไม่สมภาวรวัยห้าสิบเศษกราบทูลเป็นคนเดียวกันเอาอย่างนี้นะท่านพูดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใช้ราชาศับ ชื่อและโคดเป็นสิ่งสมมุติท่านอย่าไปยึดติดกับสิ่งสมมุตินั้นเลยนะถ้าพระองค์ต้องการจะรักษาโบราณราชประเพณีพระเจ้าค่าคือเหตุผลของท่านพระครูที่ท่านให้เหตุผลมาก็ดีอยู่หรอกนะแต่ท่านอย่าลืมว่าขณะนี้เราเป็นใครท่านเป็นใครเราทั้งสองมีความเท่าเทียมกันในทางธรรม มีอาจารย์องค์เดียวกันตัดความหลงในสงสารได้เหมือนกันถ้าท่านคิดว่าเราเป็นกษัตริย์และพูดกับเราได้ราชาศัพท์เราก็ต้องพูดราชาศัพท์กับท่านเช่นกันเพราะในเจ็ดชาติที่ท่านระลึกได้นั้นท่านก็เคยเป็นราชามาหากษัตริย์มีใช่หรือเราเองก่อระลึกชาติแต่หนหลังได้เจ็ดชาเท่ากับท่าน ฉะนั้นเราทั้งสองคนจึงแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยแล้วทำไมจะมาติดอยู่กับสิ่งสมมุติถ้าเช่นนั้นกระผมพูดธรรมดาก็ได้ขอรับท่านพระครูยอมจำนนต่อเหตุผลที่พระเถระเจ้ากล่าวอ้างดีแล้วทีนี้อยากรู้อะไรก็ถามมาได้เรามีโอกาสดีแล้วที่ได้มาสนทนากันต่อหน้าครูบาอาจารย์แล้วก็ยังมีพระบัวเหียว ผู้ซึ่งจะเป็นผู้เปิดเผยความจริงนี้ให้ชนรุ่นหลังรู้เราไม่อยากให้มีการเข้าใจราชวงศ์จัก,กรีผิดๆทุกวันนี้มีคนจีนจำนวนมากที่ยังเชื่อว่าเราถูกสำเร็จโทษโดยสหายร่วมสาบานของเราเป็นผู้บงการแสดงว่าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าท่านถูกสำเร็จโทษด,ด้วยท่อนจันนั้นไม่เป็นความจริงใช่ไหมขอรับพระเถราเจ้าตอบว่า มีการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันจริงเพียงแต่คนที่ถูกสำเร็จโทษไม่ใช่เราเป็นสหายอีกคนหนึ่งของเราที่เขามีความจงรักภักดีต่อเราถึงขนาดยอมเสียสละชีวิตด้วยตัวเองเพื่อรักษาชีวิตเราไว้บังเอิญว่าเขารูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับเรามากทั้งที่ไม่ได้เป็นญาติสืบสาโลหิตกัน เหตุใดท่านจึงถูกสำเร็จโทษที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าท่านสัญญาวิปลาสจึงต้องไม่จริงเพราะถ้จริงท่านจะตัดความหลงในสงสารไม่ได้การปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุจุดหมายสูงสุดจะต้องกระทำอย่างมีสติสัมปชัญญะผู้ขาดสติมิอาจบรรลุถึงจุดหมายได้เลยพระเถระเจ้าอธิบายด้วยเสียงเรียบเยบว่า คนที่เคยทำอะไรอย่างหนึ่งเป็นปกตินิสยัยแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามคนเขาก็ต้องคิดว่าคนนั้นผิดปกติใช่ไหมเหมือนอย่างเราเราเคยถือดาบออกรบป้องกันบ้านเมืองกู้อิสรภาพให้กับชาติไทยใครๆก็เห็นว่าเราเป็นนักรบผู้เก่งกาจสามารถเป็นวีระบุรุษแล้วอยู่ๆระวางดาบ ไม่จับดาบอีกเลยเอาแต่เจริญวิปัส,สนาถ่ายเดียวคนเขาก็เลยว่าเราบ้าเหตุใดท่านจึงเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามละขอรับเพราะอาจารย์ที่เคารพของพวกเรานะสิอาจารย์ที่นั่งอยู่เบื้องหน้าเราทั้งสามพระเถระเจ้าประนมมือไหว้หลวงพ่อในป่าแล้วจึงเล่าว่า วันหนึ่งเราตั้งค่ายอยู่ในป่าตกดึกมีพระรูปหนึ่งเข้ามาถึงตัวเราเราก็ถามท่านว่าเข้ามาได้อย่างไรเพราะนั่นย่อมหมายถึงความปลอดภัยของเราเกิดผู้ที่เข้ามาเป็นฆ่าศึกเราก็อาจจะถูกฆ่าตายพระรูปนั้นตอบว่าเดินเข้ามาเราก็ถามอีกว่าทหารยาไม่เห็นท่านหรือท่านก็ตอบว่าไม่ทราบ เราก็คิดว่าจะต้องลงโทษทหารผู้ทำหน้าที่ที่เป็นเวรยามท่านก็พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องคิดแต่จะเพ่งโทษคนอื่นขอให้สำรวจตัวเองเพ่งโทษตัวเองดีกว่าเราก็รู้สึกแปลกว่าทำไมท่านจึงพูดอย่างนี้อยากจะโกรธแต่ก็ไม่กล้าแล้วท่านก็พูดให้เราเสะเทือนใจว่ามหาบอพิษฆ่าคนมามาก มีมือเปื้อนเลือดบาปมากตายไปจะต้องตกนรกหากเป็นคนธรรมดาพูดเช่นนี้เราคงสั่งตัดหัวไปแล้วแต่นี่เป็นพระพูดเราไม่กล้าแม้แต่จะคิดเราก็เรียนถามท่านว่าเราเป็นกษัตริย์มีหน้าที่ทำสงครามปกป้องแผ่นดินท่านก็พูดว่า บัดนี้มหาบอพิษได้ทำหน้าที่ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วการกู้ชาติเป็นหน้าที่ของมหาบอพิษแต่การทำสงครามปกป้องประเทศชาติมหาบอพิษควรยกให้ผู้อื่นมีคนที่เขาสามารถทำหน้าที่แทนมหาบอพิษได้จงอย่าจับดาบอีกเลยอาตมาขอบินทบาทดาบจากมหาบอพิษ เราก็ถามท่านว่าเราจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไรท่านก็ตอบว่าเพื่อตัดความหลงในสงสารหากมหาบอพิตรครองราชสมบัติต่อไปก็จะไม่สามารถตัดความหลงในสงสารได้สงสารก็คือวัฏตสงสารหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิดด้วยอำนาจกิเลสกรรมและวิบาก หากมหาบอพิษไม่ตัดความหลงในสงสารก็จะต้องเวียนไว้วยวววนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบสิน้นอาตมารู้ว่ามหาบอพิษสามารถตัดความหลงในสงสารได้จึงมหาเราได้ให้กรรมฐานแก่พระยาตากเมื่อรับกรรมฐานจากเราแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนไม่ยอมจับดาบอีกไม่ยอมออกสงคราม เอาแต่ปฏิบัติวิปัสนากรรมฐานคนที่ไม่เข้าใจก็เลยพากันคิดว่าเขาบ้าหลวงพ่อในป่าพูดถึงสิทธิ์คนแรกที่ท่านให้กรรมฐานพระเถระเจ้าช่วยเสริมว่าเมื่อเราเป็นลูกศิทธ์ของท่านแล้วเราก็ขอให้ท่านพูดกับเราแบบอาจารย์กับสิทย์ไม่ใช่แบบพระมหากษัตริย์กับสามัญชนเพราะอะไรประวัติศาสตร์กรุงทนบุรี จึงถูกบันทึกให้ผิดไปจากความจริงมากมายอย่างนั้นขอรับท่านพระครูถามเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาตินะสิรู้ไม่ว่าเราเป็นกษัตริย์ที่อาภัพที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยตอนเราขึ้นครองราชเงินในท้องพระครังไม่มีเลยเราต้องเป็นหนี้ชาวจีนถึงห0 0 0ื่นตำลึงซึ่งถ้าคิดเป็นเงินสมัยนี้เท่ากับสองแสนสี่มนบาท สมัยก่อนเงินหกหม0่นตำลึงมีค่ามากถ้าเขาจะให้เราผ่อนใช้เราก็พอจะหามาผ่อนได้แต่นี่เขาคิดจะยึดประเทศเราไปเป็นของเขาเขาจึงเร่งรัดจะเอาเงินจำนวนนี้ให้ได้เรากับสหายร่วมสาบานก็เลยต้องช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรแล้วเราก็คิดออกว่า การผลัดแผ่นดินเป็นการล้างหนี้ที่ดีที่สุดท่านอย่าคิดว่าเราตั้งใจโกงเขานะเราไม่ได้โกงแต่ในเมื่อเขาคิดไม่ดีกับเราเราจึงต้องใช้เลขกลกับเขาอีกประการหนึ่งตั้งแต่เรารับกรรมฐานจากหลวงพ่อในป่าเราก็ไม่มีแก่ใจที่จะครองราชต่อไปอีกแล้ว เราอยากตัดความหลงในสงสารให้เด็ดขาดเราสมเพศตัวเองที่เป็นกษัตริย์ยากจนเข็นใจเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่ไม่มีเบญจราชกกุทธภัเนเบญจราชกกุทลภันคืออะไรขอรับพระบัวเยี่ยวเพิ่งจะได้โอกาสถามท่านพระครูตอบแทนพระเถระว่าคือเครื่องหมายความเป็นพระราชามีห้าอย่าง ได้แก่พระขันทานพระกรอุณหิตชรฉลองพระบาทและวาลวิชนีที่หลวงพ่อกล่าวมาผมไม่รู้จักเลยสักอย่างเดียวถ้าจะรู้จักอย่างเดียวเห็นจะเป็นพระขันนอกนั้นไม่รู้จักพูดซื่อๆแม้จะตัดความหลงในสงสารได้แล้วท่านก็ยังพูดเฉยๆ อันเป็นวาสนาคือความเคยชินของท่านหลวงพ่อในป่าพูดว่าที่เธอไม่รู้จักเพราะเธอไม่เคยเกิดเป็นพระราชาไม่เหมือนลูกศิษย์สองคนของเราที่เขารู้จักเพราะในอดีตชาติเคยมีสิ่งเหล่านี้ครับหลวงพ่อผมมันคนไม่มีบุญวาสนาเกิดมาอภัพอับโชคพระบัวเหียวทำทีเป็นน้อยใจ ถาอภาัพอับอโชคจริงเธอก็จะมานั่งตรงนี้ไม่ได้หรอกคนที่เข้าถึงจุดหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาเป็นคนโชคดีที่สุดครับโชคดีที่สุดก็ดีที่สุดกระผมอยากฟังท่านเล่าเรื่องเมืองทนบุรีต่อขอรับพระบวัวเหียวพูดกับพระเถระเจ้าผู้ซึ่งเคยเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวของกรุงทนบุรี เพราะไม่มีเบญจกกกุฏพันนี้เองพระยามหานุภาพจึงเขียนสะดุดีเราไว้ในนิราศกวางตุ้งว่าชรอยอัถฐบุรุษอุดมวงในสิบองค์โพธิสัตว์ดุสิตสวรรค์ได้รัตยาเพศทายทำนายพันนายอนันต์สำนักชิเนนนาน จึงดนใจให้พระองค์ทรงนั่งบัลลังรัดรถ,รถพระธรรมกรรมฐานให้ทรงเครื่องนบพระรัตชัชวาลพระชมชาญแทนเบญจะกกุฏพันเอาพระไตรลักษ์ทรงเป็นมงกุฎพระงามสุดยอดฟ้าสุธาสวรรค์เอาพระศีลสุดจริตในกิจกัน เป็นสุวรรณวรัตสังวานเอาพระมุติทันเป็นคันฉัดเอาพระสัตวจะเป็นระไบภัยสารล้วนเครื่องศิลวัตอันชัชวาลพระอุเบกขายานเป็นทานกรแต่กระผมชอบจารึกในสารพระเจ้าตากศินมหาราชวัดอรุณราชวราราม ที่แสดงให้เห็นปณิธานอันแน่วแน่ของท่านที่มีต่อพระพุทธศาสนาบัวเหียวเธออยากรู้ไม่ว่าจารึกมีว่าอย่างไรท่านพระครูถามพระบ oh ัวเหียวอยากครับหลวงพ่อผมไม่เคยไปวัดอรุณจึงไม่เคยเห็นจารึกนั้นแต่ผมก็อยากรู้ว่าปณิธานอันแน่วแน่เป็นอย่างไร หลวงพ่อพอจะจำได้บ้างหรือเปล่าครับหากจำได้กรุณาถ่ายทอดให้ผมฟังด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งพระโบเยียวพยายามใช้สำนวนที่ท่านคิดว่าเก๋ที่สุดได้สิฉันจำได้ขึ้นใจเลยทีเดียวรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาไหลตอนที่อ่านครั้งแรกเมื่อหลายสิบปีมาแล้วแต่ผมคงน้ำตาไหลไม่ได้นะครับหากเป็นเมื่อก่อนคงได้ แต่พอตัดความหลงในสงสารได้ก็น้ำตาไหลไม่ได้อีกต่อไปถึงหลวงพ่อก็เหมือนกันน้ำตาไหลไม่ได้แล้วนักครับแต่เกิดธรรมสังเวชได้รู้สึกว่าเธอจะเก่งขึ้นมากนะพูดจาหน้าฟังแล้วก็ถูกต้องตามหลักการของพระพุทธศาสนาทุกอย่างสมกับที่เป็นผู้ตัดความหลงในสงสารเสียได้ ท่านพระครูชมสิทธิ์ที่กลับกลายมาเป็นสิทธิ์ร่วมอาจารย์เดียวกันครับผมดีใจที่ทําเช่นนั้นได้ชาติพบจบสิ้นลงแล้วสําหรับผมไม่เช่นนั้นผมจะต้องไปตกนรกหมกไหมอีกนานแสนนานเพื่อใช้กรรมที่ฆ่าวัวฆ่าควายพ้นจากนรกแล้วก็ยังต้องเสวยผลกรรมเศษของกรรมด้วยการไปเกิดเป็นวัวเป็นควายให้เข้าฆ่า หากไม่ได้หลวงพ่อกับหลวงพ่อใหญ่ช่วยไว้ผมคงไม่ได้มีโอกาสมานั่งณที่นี้พระนมพูดอย่างาซาบซึ้งในความกรุณาของพระเถวระทั้งสองท่านเรียกหลวงพ่อดำว่าหลวงพ่อใหญ่พร้อมที่จะฟังหรือ,อยางท่านพระครูถามเมื่อเห็นว่าสิทธิ์สาธยายืดยาวเกินความจำเป็นพร้อมแล้วครับ ผมจะกำหนดจิตฟังหลวงพ่อคอยดูนะครับผมจะจำให้ได้ทุกถ้อยคำเลยทีเดียวฉันเชื่อว่าเธอทำได้เอาละจารึกในสารพระเจ้าตากสินมหาราชวัดอรุณราชวรารามมีดังนี้อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระาศาสนาถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดมให้ยืนยงคงท้วนห้าพันปีสมณะพรามชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถะวิปัสนาพอชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาคิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กันเมื่อท่านพระครูพูดจบจึงบอกให้พระบัวเหี่ยวพูดบ้างผลปรากฏว่าพระบัวเหี่ยวสามารถจำได้ทุกถ้อยคำท่านจึงพูดกับสิทธิ์ว่า บัวเฮียวเธอพอรู้ไหมว่าเหตุใดความจำของเธอทึ่งดีขึ้นเพียงฉันพูดครั้งเดียวเธอก็จำได้หมดเมื่อก่อนเธอไม่ได้เป็นอย่างนี้ถ้าเหล็กเลี่ยงประโยคที่ว่าเมื่อก่อนเธอไม่ได้ฉลาดอย่างนี้เหตุที่ความจำของผมดีก็เพราะปัญญาของผมได้รับการพัฒนาครับกรรมฐานทําให้คนเกิดปัญญา ผมยังจำได้ที่หลวงพ่อสอนว่าการปฏิบัติกรรมาฐานต้องให้ได้รับอนิสงส์สามอย่างคือระลึกชาติได้เห็นกฎแห่งกรรมและเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ผมได้ออนิสงส์ครบทั้งสามข้อแล้วความจำของผมจริงดีเมื่อก่อนความจำไม่ดีเพราะยังไม่ได้รู้จักหลวงพ่อและหลวงพ่อใหญ่ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งหลวงพ่อ และหลวงพ่อใหญ่เป็นอย่างสูงท่านคุกเข่ากราบหลวงพ่อในป่าและท่านพระครูสามครั้งท่านพระครูพูดกับพระเถระเจ้าผู้เคยกอบกู้ชาติประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นต่อพมา่าว่ากระผมอยากทราบความจริงอีกอย่างหนึ่งขอรับไม่ทราบว่าจะเป็นการลาลาบละล้วงเกินไปหรือไม่อยากทราบจริงๆขอรับท่านอยากทราบเรื่องอะไรละ่ะ บอกมาเถอะเราไม่มีอะไรจะต้องปิดบังอีกต่อไปพระเถระเจ้าพูดด้วยเมตตาคืออย่างนี้ขอรับเมื่อปีพุทธศักราช2515กระผมได้มีโอกาสไปร่วมประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่ประเทศสีลังกากระผมพบกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านมาในกายทิพย์ พอกระผมทราบว่าท่านเป็นใครจึงกราบเรียนถามถึงชาติกำเนิดของท่านเพราะกระผมสงสัยว่าที่วัดวัดหนึ่งมีรูปหล่อโยมพ่อโยมแม่ของท่านไม่น่าจะตรงกับความเป็นจริงแล้วสมเด็จท่านว่าอย่างไรท่านบอกว่าท่านเป็นลูกแม่ทัพคือกระผมเรียนถามท่านว่าท่านเป็นลูกศิทย์กรรษัตริย์ใช่หรือไม่ ท่านตอบว่าไม่ใช่ท่านเป็นลูกแม่ทัพกระผมก็สรุปเอาเองว่าแม่ทัพที่สมเด็จพูดถึงก็คือสมเด็จพระเจ้าพระยามาหากษัตริย์ศึกแม่ทัพใหญ่สมัยกรุงทนบุรีเป็นเมืองหลวงและต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรีเราเป็นคนขอร้องให้สหายร่วมสาบานของเราทำพิธีปราบดาพิเศษ พิธีปราบดาพิเศษเป็นอย่างไรขอรับผู้ถามคือพระโบัวเหวียวพระเถระเจ้า,าตอบว่าเป็นพระราชพิธีอภิเษกของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งได้ราชสมบัติมาด้วยการรบชนะฆ่าสึกมิใช่ได้มาจากการสืบราชสันตติวงศ์พระเถระเจ้า,าเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสมเด็จพระพุทธจารย์ว่า เราให้สหายร่วมสาบานของเราไปตรวจตราบริเวณชายแดนไทยพมา่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากวันหนึ่งเขาผ่านกระท่อมหลังหนึ่งรู้สึกกระหายน้ำจึงเข้าไปขอน้ำาด่มนางสาวงุดนำน้ำ,นำโรยเกสรบัวมาเต็มขันทำให้ดื่มยากจึงถามว่าทำไมต้องแกล้งกันด้วยนางสาวงุดตอบว่าท่านกํำลังกระหาย หากพลีพผามดื่มเข้าไปจะทำให้จุกการลอยเกยรสรบัวลงไปในน้ำก็ทำให้ท่านค่อยๆดื่มจนอิ่มและไม่เกิดอาการจุกเมื่อสหายร่วมสาบานของเราได้ฟังก็พอใจในความฉลาดรอบคอบของนางจึงถอดแหวนให้และขอแต่งงานหลังจากนั้นเขาก็กลับกรุงธนบุรีและไม่ทราบว่านางงุดตั้งคัน ลูกของนางงดก็คือสมเด็จพระพุทธจารย์ที่ท่านพูดถึงนี่แหละท่านพระครูจึงพูดออกตัวว่าที่กระผมเกริ่นนำเรื่องของสมเด็จเพราะกระผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของท่านประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าท่านเป็นลูกคนจีนบิดาชื่อไหายหองมารดาชื่อนางนกเอียงกระผมสงสัยว่าจะไม่ตรงกับความจริงขอรับ